เราจะมาดูดวงการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ สำหรับคนที่ทำมาค้าขายก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ การเงินการทองดีนะคะ อาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมานะคะ จากการค้าขายนะคะ อาจจะสวนกระแสนะคะ เก้าเหรียญนี่นะคะ อาจจะขายมรดกที่ดินของคุณได้นะคะ หรือมีคนเอาเงินมาใช้หนี้คุณนะคะ หรือได้เงินจากการช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะ ได้เงินจากการ กู้ยืมจากแบงก์อย่างนี้นะคะ แบงก์อนุมัติสินเชื่ออย่างนี้นะคะ หรือได้เงินมาจากการขาย เป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ คนทำธุรกิจค้าขาย เปิดร้านเปิดรวงนะคะ เปิดโรงงานอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าผลตอบแทนกลับมาดีนะคะ เก้าเหรียญนี้นะคะ ก็ถือว่าโชคดีนะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าช่วงนี้คุณจะได้ งานที่พอที่จะมีเงินเข้ามานะคะ เป็นเงินเก้าเหรียญนี่เงินไม่ใช่น้อยนะคะ มันถือว่าเป็นกอบเป็นกำเหมือนกันนะคะ อาจจะได้จับธุรกิจสักตัวหนึ่งนะคะ ในออนไลน์ในอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณพอที่จะมีช่องทางนะคะ ตอนนี้นะคะ หลังโควิดไปแล้ว คุณอาจจะได้งานที่มีเงินเดือนดีนะคะ หรือรอคอยข่าวที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศมันก็เป็นได้นะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ถือว่าคุณ จะมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ ปรับเลื่อนตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะคะ หรือมีอาชีพที่สอง ตอนที่เกิดโควิดนี้นะคะ มีอาชีพเสริมเพิ่มเพิ่มเข้ามานะคะ ซึ่งทำเงินให้คุณเหมือนกันอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ จากการที่คุณสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะคะ แล้วก็มีการโยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาอย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้เจ้านายดีนะคะ ได้เงินเดือนดีนะคะ มีรายได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า มีอะไรที่คุณสบายใจขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีมากนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ เพียงแต่คุณต้องอวิจัยอาจจะแก้สักรอบสองรอบอย่างนี้นะคะ ทำตามที่ advisor แนะนำนะคะ คุณก็จะจบสมหวังแน่นอนนะคะ หลังจบการศึกษาคุณอาจจะสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ หรือสอบเข้าทำงานใน ไม่ว่าองค์กรที่เอกชนหรือราชการอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดี หรืออนาคตคุณอาจจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่หกเหรียญนะคะ ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ เปิดธุรกิจ เปิดร้าน เปิดรวงนะคะ เปิดโรงงานอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณอยากทำธุรกิจก็จะมีผู้ใหญ่นะคะ ช่วยเหลือ support คุณทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะขาดเหลืออะไรก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนใกล้ชิดคุณนะคะ ก็จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณในทุกด้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ จะลงทุนอะไรนะคะ ลูกค้าก็อุดหนุนหนาแน่นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเก่าๆก็ไหลมาเทมาอย่างนี้นะคะ ก็คือมาอุดหนุนเรานะคะ เป็นที่โปรดปรานของทั้งผู้ใหญ่และลูกค้าอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะฝากงานให้คุณนะคะ หรือชี้แนวทางทำมาหากินในช่วงนี้นะคะ หรือคุณก็อาจจะทำมาหากินในโลกออนไลน์ได้นะคะ หรือมีการกู้ยืมนะคะ เพื่อที่จะขยับขยายธุรกิจทำธุรกิจเล็กๆไปนะคะ คุณก็จะได้รับการอนุมัติสินเชื่อนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ผลักดันนะคะ ให้หน้าที่การงานของเราก้าวหน้าในอนาคตนะคะ หรือบางคนก็อาจจะเบื่อหน่ายกับการงานนะคะ ออกจากการมานะคะ เพื่อจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะมีคน support ช่วยเหลือเรานะคะสำหรับคนที่ทำรับราชการนะคะ ก็ถือว่าคุณจะต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในการยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีการสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็สอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ก็อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นแบ็คให้เราอย่างนี้นะคะ ให้เราได้โยกย้ายสมปรารถนาเรานะคะ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ มีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แม่ขุนทองอยากให้คุณอิงนะคะ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มันเป็นช่องทางนึงนะคะ เราไม่สามารถที่จะเดินไปคนเดียวได้นะคะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ นะคะ ก็ถือว่า อย่ารีรอนะคะ ขอความช่วยเหลือท่านได้เลยนะคะ เพราะท่านก็ยินดีช่วยเหลือคุณตลอดเวลานะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าจะมี ผู้ใหญ่นะคะ เพื่อนฝูงที่เป็น มีอายุมากกว่าเรานะคะ คอยช่วยเหลือนะคะ คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือแนะนำงานที่ดีให้เรานะคะสำหรับคนที่ตัดสินใจออกจากงานนะคะ คุณก็จะได้งานที่ดีนะคะ อาจจะรายได้อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะคะ แม่ขุนทองก็อยากให้คุณ ทำไปก่อนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เรียนรู้หาประสบการณ์ในต่างแดนนะคะ เพราะเวลาแม่ขุนทองคิดว่าคุณต้องเป็นคนที่เก่งพอสมควร คุณถึงจะไปอยู่ที่ต่างประเทศได้นะคะ เพราะฉะนั้นใช้ ความเฉลียวฉลาดของเราให้เป็นประโยชน์อย่างนี้นะคะ อดทนต่อสู้ดิ้นรนนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะมีสะพานไปถูดวงดาวแน่นอนนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ คุณเป็นคนที่ ขยันเรียนนะคะ แต่ การเรียนมันอาจจะยากนิดนึงนะคะ เวลา วิชาที่เราเรียนนะคะ คุณต้องขอความช่วยเหลือนะคะ จากอาจารย์ประจำวิชานะคะ ให้ท่านกรุณาชี้ความกระจ่างนะคะ อธิบายบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในออนไลน์ในอะไรอาจารย์ก็ เต็มใจที่จะช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ ก็ติวกันไปกันมานะคะ แม่ขุนทองเชื่อว่านะคะ ผลการเรียนก็จะออกมาดีนะคะ ผลการสอบก็จะออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ advisor อาจจะคอมเมนต์หลายจุดนะคะ เราก็ทำตามที่ advisor แนะนำนะคะ ทุกๆอย่างมันก็จะเป็นไปด้วยดีนะคะ จบสมหวังแน่นอนนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่สิบเหรียญเลยนะคะ คุณอาจจะได้เงินได้ทองมาเป็นก้อนนะคะ จากการช่วยเหลือไม่ว่าจะภาครัฐหรือเอกชนอย่างนี้นะคะ หรือเป็นการกู้ยืมจากแบงค์นะคะ หรือขายทรัพย์สินมรดกของคุณได้นะคะ หรือการได้เงินจากการเป็นนายหน้านะคะ ค้าอสังหาริมทรัพย์ หรือนายหน้าค้าข้าวของต่างๆเงี้ยนะคะ คุณก็จะถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายนะคะ ไม่ว่าจะเปิดร้านเปิดรวงเปิดสถาบันหรือเปิดโรงงานเลยต่างๆนะคะ คุณอาจจะสวนกระแสกว่าทุกคนนะคะ เพราะสิบเหรียญก็เงินไหลมาเทมาพอสมควรนะคะ อาจจะทำธุรกิจที่ตอบโจทย์ในภาวะปัจจุบันนี้นะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ต้องอาศัยหน้าร้านก็ได้นะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ คุณจะมีช่องทางทำมาหากินในช่วงนี้นะคะ หลังโควิดไปแล้วแม่ขุนทองเชื่อว่าคุณได้งานที่ดีแล้วก็เงินเดือนดีแน่นอนนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะปรับเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนเงินเดือนนะคะ หรือทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ถือว่าการเงินการทองก็ไหลเวียนดีนะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ปรับเลื่อนเงินเดือนแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณอาจจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือสอบเข้าเป็นข้าราชการเต็มตัวอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้สูงมากนะคะ คุณก็จะมีเกณฑ์โยกย้ายนะคะ ไปรับตำแหน่งนะคะ ย้ายกลับภูมิลำเนาอะไรต่างๆนะคะ ด้วยหน้าที่การงานนะคะ หรือบางคนไม่ได้โยกย้ายนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ฟุกๆนะคะ เลื่อนขั้นทีเดียวสองขั้นก็ได้นะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ คุณจะมีข่าวดีนะคะ ได้งานที่มีเงินเดือนดีๆนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ หรือคุณทำงานอยู่ดีๆนะคะ เจ้านายใจดีก็ปรับเงินเดือนขึ้นให้คุณอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นขวัญขวัญกำลังใจของคุณนะคะ สำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะสิบเหรียญน้องเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ รวมทั้งคนจะจบการศึกษานะคะ คุณก็จบสมหวังแน่นอนนะคะ การจบการศึกษาของคุณ คุณหวังเกียรตินิยมนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณได้แน่นอนนะคะ แล้วคุณจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศจากการสอบชิงทุนการศึกษานะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ได้ไพ่หกดาบนะคะ ก็ถือว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ชีวิตของเราพบเจออุปสรรคมามากมายนะคะ ไม่ว่าเรื่องการงาน การเรียน การเงินอะไรอย่างนี้นะคะ สำหรับงานก็อาจจะเบื่อหน่ายนะคะ เจอโดนด่าทุกวันทั้งๆที่ทำเต็มที่แล้วอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ คนเราเรารู้หน้าไม่รู้ใจนะคะ เราก็ต้องยอมเพราะเขาเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าแม่ขุนทองดูแล้วคุณทำไม่นานหรอกค่ะ เพราะคุณก็ต้องลาออกนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะลาออกมาทำธุรกิจของเรานะคะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องเจ็บปวดอะไรต่างๆ เรื่องเหนื่อยเครียดนะคะ แม่ขุนทองคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ทุกอย่างเกิดขึ้นล้วนดีทั้งนั้นนะคะ มันทำให้เราได้เรียนรู้ในทุกจุดนะคะ คนทำมาค้าขายนะคะ คุณก็จะมีข่าวดีนะคะ อาจจะเปลี่ยนงานแบบพลิกฝ่ามือนะคะ สมมุติขายก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้นะคะ อาจจะเบี่ยงเบนมาขายในออนไลน์ ขายเคสโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็ ฉีกแนวไปเลย ซึ่งคุณไม่เคยทำ แต่ภาวะที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่ที่ดีมากนะคะ สู่ สู่แนวทางที่ดีมากนะคะ ทำให้คุณ คุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงแค่นั้นเองนะคะ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะคะ ทำมาค้าขายก็ถือว่า เป็นไปในทางที่ดีนะคะ คนทำงานประจำก็อาจจะออกจากงานมา มาเปิดธุรกิจนะคะ สำหรับคนว่างงานนะคะ ก็อาจจะเบนนะคะ จากการที่รอคอยงานนะคะ ยังไม่ได้สักทีแล้วแถมติดโควิดอีกนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนเบี่ยงเบนมาทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ สมกับที่เราตั้งใจนะคะ ถือว่าผลตอบรับออกมาดีนะคะ สำหรับคนที่ เป็นข้าราชการนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณมีเกณฑ์โยกย้ายสูงมากนะคะ ไม่ว่าคุณจะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบเป็นข้าราชการนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้นะคะ หลังจากที่คุณสอบหลายรอบแล้วคุณไม่มีโอกาสได้เลยนะคะ แม่ขุนทองก็อยากให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจสอบนะคะ อ่านหนังสือสอบทำข้อสอบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะฝึกนะคะ ว่าให้คุณสอบ คือหมายถึงว่าคุณจะได้สอบได้สมปรารถนาคุณนะคะ แล้วก็ได้โยกย้ายไปรับตำแหน่งนะคะ โยกย้ายกลับภูมิลำเนาอะไรสักทีอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีแน่นอนนะคะ ไม่ว่ายศตำแหน่งอะไรต่างๆนะคะ สำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะ บางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานกระทันหันนะคะ เบื่อหน่ายกับเจ้านายอย่างนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะ คุณจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมเยอะนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยในระยะแรกนะคะ แต่ผลตอบแทนก็ออกมาดีมากนะคะ น้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ที่ผ่านมานะคะ การเรียนมันแบบเจอวิชาที่ยากนะคะ ย่ำแย่นิดนึงนะคะ กับผลการเรียน แต่จากนี้ไปนะคะ ถ้าน้องๆมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ผลการเรียนก็จะออกมาดีนะคะ รวมทั้งโปรเจกต์หรือทีซีสวิจัยอะไรต่างๆ สำหรับคนที่จะจบการศึกษานะคะ ก็แก้ไขไม่กี่รอบนะคะ น้องๆก็จะจบการศึกษาแน่นอนนะคะ แถมจบการศึกษาแล้วคุณจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ หรือคุณอาจจะได้งานการที่ดีทันทีนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ ก็ถือว่าสามเหรียญเงินเงินทองไหลมาเทมานะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะ ค้าขายนะคะอย่างนี้นะคะทำก็ถือว่าการเงินไหลเวียนดีนะคะ มีไอเดียดีๆนะคะ ที่จะผลักดันให้เรา มีเงินมีทองไหลเวียนดีสวนกระแสกับอาชีพกับภาวะปัจจุบันนี้นะคะ กับอาชีพใหม่ๆ หรืออาจจะทำหลายๆอย่างพร้อมกัน สองสาม อย่างพร้อมกันนะคะ เงินก็ไหลเวียนมาหลายๆทางอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์กับภาวะนี้นะคะ ภาวะปัจจุบันนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ คุณอาจจะหาช่องทางทำมาหากินนะคะทำธุรกิจไม่ว่าในออนไลน์หรือ Delivery อะไรอย่างนี้นะคะ คุณก็จะได้มีเงินไหลมาเทมานะคะ แรกๆอาจจะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ออเดอร์จะน้อยนิดนึงนะคะ แต่ต่อไปทุกๆอย่างก็จะดีขึ้นนะคะ มีเงินไหลเวียนดีนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะปรับเลื่อนตำแหน่ง ปรับเลื่อนเงินเดือนแน่นอนนะคะทำไปก่อนนะคะ ก็ถือว่ายังมั่นคงอยู่ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะ คุณจะมีโอกาสที่สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ ก็ถือว่าคุณจะมีเกณฑ์ ที่จะได้ปรับตำแหน่งนะคะ ได้ปรับเงินเดือนนะคะ โยกย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ ตำแหน่งหน้าที่ ใหญ่โตขึ้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะ ก็ถือว่าแม่ขุนทองดูแล้วนะคะ เงินทองไหลเวียนดีนะคะ คุณอาจจะทำงานประจำไปด้วยนะคะ แล้วทำงานพิเศษในวันหยุดอย่างนี้นะคะ เงินทองก็ไหลมาเทมานะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ ผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะ จากการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คนที่จะจบการศึกษาคุณจบการศึกษาแน่นอนนะคะ แล้วก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ โทษทีค่ะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ คนทำมาค้าขายก็อาจจะมีโปรเจกต์เล็กๆของคุณนะคะ ที่ ไม่ต้องอาศัยหน้าร้านอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นงานที่ท้าทายนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่ามีเงินไหลเวียนดีนะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนเล็กๆ ซึ่งไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ถือว่าถ้าไหลเวียนคล่องนะคะ มันก็รวมกันเป็นก้อนใหญ่ได้นะคะ มีโปรเจกต์ทำเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่หลายโปรเจกต์อย่างนี้นะคะ การเงินการทองก็ถือว่าจะดีขึ้นนะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำพอสมควรนะคะสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ช่วงนี้นะคะไม่เกินเดือนหนึ่งคุณอาจจะได้งานแล้วนะคะ อยู่ที่คุณนะคะว่าอาจจะทำงานประจำไปด้วยนะคะ หรือทำงานเป็นจ็อบพิเศษ เป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ยนะคะ เงินอาชีพที่สองเพิ่มเข้ามาเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอบโจทย์ก็ดีเหมือนกันนะคะ คุณอาจจะมีไอเดียดีๆที่ไม่เหมือนใครนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ถือว่าอาจจะบางบางครั้งนะคะ บางคนอาจจะลาออกจากงานนะคะ มาทำธุรกิจส่วนตัวกับญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ แล้วก็ไม่นานคุณก็จะได้งานใหม่ด้วยนะคะ อาจจะมาช่วย ทำธุรกิจค้าขายช่วงวันหยุดแล้วก็ทำงานประจำไปด้วยอย่างนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะไม่คุณต้องมั่นใจในตัวเองนะคะไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะคะทุกๆอย่างมันกำลังดีขึ้นนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะแม่ขุนทองคิดว่าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะจากการสอบแข่งขันนะคะสอบเลื่อนตำแหน่งสอบเข้าเป็นข้าราชการอะไรอย่างนี้นะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็จะมีแผนที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ทำงานที่ต่างประเทศนะคะก็ถือว่าคุณจะได้งานดีๆนะคะเข้ามานะคะหลังจากที่บางคนอาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะก็ถือว่าจะได้งานใหม่ทันทีนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะหรือเป็นเอ่อ ออแพรนะคะดูแลน้องๆอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า มีอะไรที่ดีนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะผลการเรียนก็ออกมาดีนะคะรวมทั้งคนจะจบการศึกษาคุณจบแน่นอนนะคะแถมหลังจากจบการศึกษาคุณได้งานทันทีเลยนะคะเพื่อนฝูงอาจจะแนะนำหรือรุ่นพี่แนะนำงานที่ดีให้เราอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่พระราชานะคะ The Emperor นะคะก็ถือว่าคุณมีความมั่นคงในชีวิตนะคะบางคนก็อาจจะเปิดธุรกิจของตัวเองนะคะตัดสินใจออกจากงานคนทำงานประจำนะคะ มีงานการมั่นคงแล้วนะคะอย่างนี้นะคะก็บางคนก็อาจจะออกจากงานนะคะ เพื่อที่จะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเพราะธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็ถือว่ามีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะอาจจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ที่จะต้องขยับขยายแล้วนะคะมีไอเดียดีๆนะคะมีลูกน้องดีมีบริวารดีนะคะช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจนะคะธุรกิจก็เติบโตเรื่อยๆนะคะ เป็นภาวะสวนกระแสนะคะณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าดีนะคะสำหรับคนว่างงานนะคะคุณอาจจะรอคอยข่าวที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะหลังโควิดไปแล้วนะคะ คุณอาจจะต้องได้เดินทางแล้วนะคะหรืออาจจะ เปลี่ยนใจนะคะทำธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะไพ่พระราชานะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะอาจจะมีการงานมั่นคงแล้วนะคะอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวควบคู่ไปด้วยนะคะแต่บางทีธุรกิจส่วนตัวอาจจะได้เงินเป็นหลักมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะคุณจำเป็นต้องเลือกนะคะเช่นว่าคุณอาจจะตัดสินใจออกจากงานนะคะเพื่อมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยนะคะเต็มตัวมันจะได้ มีคนบริหารได้เต็มที่นะคะเป็นคนที่ดูแลธุรกิจได้เต็มที่นะคะก็ถือว่ามีอะไรที่ดีนะคะในชีวิตนะคะถึงคุณไม่ออกจากงานหน้าที่การงานคุณก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะมีตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่รับราชการนะคะก็ถือว่าคุณสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นนะคะ ได้เป็นใหญ่เป็นโตในอนาคตแน่นอนนะคะหรือสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะแม่ขุนทองอยากแนะนำให้สอบในโซน ทหารตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้าราชการในเครื่องแบบนะคะคุณมีโอกาสได้สูงมากนะคะ คุณจะได้ บางคนก็อาจจะได้เลื่อนขั้นสองขั้นในทีเดียวนะคะ จะมีข่าวดีในการที่คุณ โยกย้ายไปรับตำแหน่งที่ใหญ่กว่านะคะ มีความก้าวหน้ามากกว่าใหญ่โตขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ มีความก้าวหน้าในอนาคตแน่นอนนะคะ บางคนก็เป็นรองอยู่นะคะ ก็อาจจะโยกย้ายไปรับตำแหน่งเป็นผอ.อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะสำหรับคนทำงานที่ต่างประเทศนะคะคุณคุณมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ จากนี้ไปนะคะ ก็ถือว่าการงานของคุณมั่นคงนะคะ แล้วก็มีรายได้ที่ดีนะคะสำหรับน้องๆนักศึกษานักเรียนนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วไพ่พระราชานะคะไพ่ Emperor เป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะเอ่อก็ผลการเรียนก็ออกมาดีเยี่ยมนะคะ คนที่จะจบการศึกษาคุณจบสมหวังแน่นอน แถมได้รับเกียรตินิยมเหรียญทองนะคะ ก็ถือว่าดีนะคะ คุณจะสอบชิงทุนการศึกษานะคะ ไปเรียนต่อ ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้นะคะ แล้วแถมอพอเรียนต่อไปแล้วนะคะ จบการศึกษาคุณก็จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะ ได้ไพ่พระราชานะคะ ก็ถือว่าการงานในอนาคตนะคะ มีมี มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดีแน่นอนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ถ้าใครมีความเครียดอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ปรึกษาหารือแม่ขุนทองได้นะคะ แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในเรื่องการงานการเงินแล้วก็การเรียนนะคะ เฮงเฮงเฮงรวยๆทุกท่านนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ